จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เจอใครไม่เจอไปเจอกันธิดากระดิ่งทองฉายาสาวน้อยร้อยลีลาพี่น้องจากชุมชนนครว่าแล้วว่าโชว์เดี๋ยวสาวเพื่อถึงว่าใจใส่เอกถีบนบีจีกันไว้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวขาต่อขาขาต่อขาหัวเริ่มสั่นขาเริ่มสั่นเสียงพลังใส่กันไปต่างคนต่างกันต่างคนต่างมีต่างคนต่างเปิดอ่อนอ่อนมาแล้ว
เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้เรียนรถทิ้งรับผิดชอบลูกแล้วได้พบกันด้วยกันมาพบแม่กระดิ่งทองแม่ผมตางอที่ลาน้อยลีลาผมจบลูกแล้วใครสบายใครจะไปใครจะ
ใต้สะพานกบาลาใส่ลงมาก็ถือว่าเจ็บปวดเหมือนกันครับ ไม่เห็นแม้กระทั่งยอดข้าว <laughs> แต่ถือว่าท่วมได้ท่วมปีครับ3 ปีซ้อนๆโอ้ มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็บอกมาแล้วพี่น้องครับจับตามองเที่ยวนี้เร็วชัดเจนไว้ขันตามพระสุธาแก่กษัตริย์สร้างเสียงกระนองกระเด็นสู่ที่ทั่วในโลกนี้พอดูชื่อว่าเทพนรสิงห์รอบที่พี่น้องจากประกาศแสดงซิตี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เจอใครไม่เจอไปเจอกันธิดากระดิ่งทองฉายาสาวน้อยร้อยลีลาพี่น้องจากชุมชนนครว่าแล้วว่าโชว์เดี๋ยวสาวเพื่อถึงว่าใจใส่เอกถีบนบีจีกันไว้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวขาต่อขาขาต่อขาหัวเริ่มสั่นขาเริ่มสั่นเสียงพลังใส่กันไปต่างคนต่างกันต่างคนต่างมีต่างคนต่างเปิดอ่อนอ่อนมาแล้ว
เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้เรียนรถทิ้งรับผิดชอบลูกแล้วได้พบกันด้วยกันมาพบแม่กระดิ่งทองแม่ผมตางอที่ลาน้อยลีลาผมจบลูกแล้วใครสบายใครจะไปใครจะดูใครจะบุใครจะจ่าบอกว่ากันตอนนี้ทองไผ่ร้องทองมาเทพร้องสิงห์ตุกตาตามตามไปนั้นมือเปิดทางออกมาสู้รบเจ้าของประกาศลูกหอยลูกปลาในแม่น้ำจีนแม่น้ำออกฝั่งแม่น้ำออกฝั่งมาแล้วพอลูกสองลูกพอลูกสองลูกไกลอยู่ไกลไปแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ธรรมดาแล้วว่าไงธิดากระดิ่งทองไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องสบตาแล้วหัวจะโดนทองเอาธิดากระดิ่งทองเริ่มขยับนี่เริ่มชี้ตัวนี้มาว่ายังไงว่ายังไงธิดากระดิ่งทองธิดากระดิ่งทองเทพนเบียตีเทพนเบียตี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 จับทันหรือไม่ทันจับทันหรือไม่ทันเอาแล้วเอาใจนี่จับนี่โอ้หัวเริ่มขอ เริ่มขอ สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย เรือทั้งคู่เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย ต้องมาดูที่ว่าคณะกรรมการนั้น จะตัดสินให้ใคร ผลการตัดสินออกมาแล้วนะครับเที่ยวนี้ เป็นเรือดีล่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นธิดากระดิ่งทองเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
และเที่ยวต่อไปนี้ครับมาดูเรือสายดีกันบ้าง เรือสายดีนั้นร่องน้ำสีแดงมอบหน้าที่ให้กับ